อ้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวบ้านไร่สไตล์อีสานสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำครับน้ำมวลน้ำครับมวลน้ำ อ่าพายุ พายุเข้าเมื่อกี้นะครับ อ่ามวลน้ำกำลังทะลักมาพี่น้อง อันนี้อยู่นะครับเขตชุมแพขอนแก่นพี่น้อง ไหลลงมาเลยครับนี่ โอ้ยพี่น้องไหลลงมาไหลครับ เอาพี่น้องเบิ่งนำกันไปเรื่อย แต่ย้านพี่ย้านพี่น้องผม ผมสิ ลงมาครับ ผมสิ อ่าฝากทางลงมาพี่น้องคุณนะครับ มันสิมาแต่ชัยภูมิหมดแล้วพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ยครับ โอ้อันตรายครับพี่น้องมันได้กระท่วมหมดครับนี่ พายุเตียนหมู่ล่ะครับที่มานะครับนี่คือผลกระทบ จากพายุเตียนหมู่นะครับ ถ้ามาอีกถ้ามีอีกลูกสองลูกนี่โอ้ก็สิหนักอยู่ครับนี่อันนี้ก็ท่วมทางนั่นมันไหลมาป่าเขาเด้อครับเนี่ยแต่ก่อนเป็นป่าเขาครับฟังพุ่น ป่าเขาป่าน้ำกับท่วมหมดครับ คิดว่าสิบ่มาอีกดอกครับนะคิดว่าสิสิก็สิโดนอยู่พี่น้องเพื่อสิมาพุ่นครับฟังเสียงรถ เป็นตาย้านครับพุ่นน่ะ อันนี้ไหลออกใต้สะพานนี่พี่น้องนะ เอามาเบิ่งทั้งที่ครับ เอ้ย บ้านอ่าแย่พี่น้องบ้าน คือแย่กับท่วมหมดครับ บ้านเรือนประชาชนพี่น้องเป็นตาย้านครับ โอ้อันซุ้มอาหารมันตะกี้มันอยู่ของน้ำพี่น้อง เห็นแต่ซุ้มอาหาร ร้านอาหารอ่า แค่นะครับทางออกไปชัยภูมิพี่น้อง เบิ่งน้ำมันท่วมมาฮอดอยู่ทั้ง ชัยภูมิก็สิไหลมาพี่ล่ะพี่น้อง มันไหลลงที่ต่ำเนาะน้ำไปน้ำธรรมดา โอ้เห็นแล้วเป็นตาย้านครับพี่น้องตาที่ตนผู้คนอยู่ต่ำ ท่วมหมดเด้อครับชัยภูมิก็ท่วม อัน มันจาก็ท่วม มันจาก็ ผู้อยู่มันจาก็ว่าสิส่งมาให้เบิ่งอยู่พี่น้อง สิเป็นคือกันอยู่บ่น้ำมันไปหมดแล้วครับ ส่วนนี้ แต่ว่าคัน อยู่จั่งซี้ก็สิสิบกอยู่พี่น้องน้ำสิไปเรื่อยๆเนาะมันสิกระจายไปเรื่อยทั้งแดด ก็สิ อ่าบกลงแหน่อยู่ครับ ก็สิว่าหนักเติบอยู่ สองฝั่งทางนี่เบิ่งเอาไปเลย นี่ครับห้วยหนองสวง ถังน้ำก็เห็นแต่ถัง อันนี้เป็นทางเข้า วัดเพิ่นพี่น้องเป็นทางเข้าวัด ท่วมมาหมดเอ่อมาหมด อยู่หม้องนี้ก็ รถใหญ่ก็ไปได้อยู่พี่น้องแต่ว่ารถน้อยก็สิลำบากแหน่ครับ อันนี้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ อันนี้แฮ่งจังพี่น้อง อันนี้มันบ่แม่นป่าเขาครับมันเป็นสะพาน อันนี้เบิ่งนำทางพี่น้องอันนี้เบิ่งนำทาง ขาออกเป็นแพพี่น้องขาออกเป็นแพขึ้นไป ครับ เริ่มเดินทางมาแล้วครับเดินทางมาแล้ว เอารถไปสัญจร ฟ้าก็เกลี้ยงออกแล้วล่ะครับบ่ บ่บ่หนักนะครับเบาเบาไปหนัก ตาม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 แนวพักออกที่รถเบิ่งครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอา ไว้เอานี่มาไว้รถสัญจร ไปมาบอกว่าทางใดมันน้ำเลิกทางใดก็บ่เลิก อันนี้ก็เริ่มเออมาแล้วครับ ขาเข้าขอนแก่น พี่น้อง ห้วยใหญ่เต็มหมดน้ำ อัศจรรย์เลยครับ โอ้เป็นตาย้านขนาด นอนยังไม่ลุกเลย พี่น้องบ้านเราก็ระมัดระวังกันเด้อครับ มวลน้ำ เตรียมป้องกันไว้ฟังพยากรณ์อากาศ ฟังข่าวกัน ครับ เขาคือว่าสิมาอีกอยู่ครับ ลูกลูกบ่แม่นดอกครับกำลังก่อตัวอยู่ครับ ไปใกล้มาทางทางเราดอกครับ เราไปยากมายากครับลำบาก ไปต่ำครับ ครับรถพี่น้อง รถไปบ่ได้ รถไปบ่ได้แล้ว เป็นอนามัย ผมว่าอนามัยเด้อพี่น้องทางในอนามัยมันอยู่ต่ำลง นะครับ ไปยากไปยากครับพี่น้องพุ่นน่ะ เด็กน้อยเล่นน้ำเนาะครับบ่แม่นหยังบ่แม่นคนอันนี้ตกน้ำเนาะเล่นน้ำทางนั้น อันนี้เป็นภาพทั้ง อำเภอมันจาครับมันจาเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง <coughs> มันจากันหนักคือกันพี่น้องมันจา หนักคือกันครับรถสัญจรแบบไปมายากครับพี่น้อง มันก็สิเออมาทางเดียวกันเนาะครับเนาะสิทะลักป่าทะลักทุ่งไร่ทุ่งนามากันทะลักป่าทะลักดงมาคือกันพี่น้อง เส้นจราจรกันสิบ่เห็นแล้วนะเบิ่งรถมาแต่ไกลพี่น้อง เวินเวินมาอยู่พุ่นไปยากมายากแล้วพี่น้อง เอ้ยเป็นไงล่ะอ้ายเอ้ยล่างช่วงล่างพอดี ใต้รถ มันก็สิ เออมาเรื่อยๆแล้วครับนี่ อยู่ทางอื่นเพิ่นก็สิไคติครับทางนี้ก็สิหนักมาเรื่อยๆหนักหนามาเรื่อย โคราช ขอนแก่นมันจามานี่ครับชัยภูมิออกมานี่ ชัยภูมิออกมาหาอ่าต้นชุมแพจักหน่อยนี่ครับ เริ่มหนักมานี่ เริ่มหนักทั้งทีแล้วครับบัดพี่น้องเบิ่งนะเบิ่ง นะครับเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยบ่แม่นแนวดีเด้อน้ำมันก็ได้ อีก สองสามมื้อก็คิดว่าสิสิเบาลงแล้วพี่น้องอยู่ไสก็ได้ครับพี่น้องเราก็ เบิ่งกันนะครับเบิ่งกันพี่น้องเรา อันนี้ก็มวลน้ำนะครับมวลน้ำที่ไหลลงมาสมทบมาเรื่อยๆนะครับจากทางอื่นนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ เขต ขอนแก่นนะครับชุมแพกับมันจานี่ครับ มาพี่น้องเราได้เบิ่งว่ามันมาคักอีหลี พายุลูกนี้ ได้รับผลกระทบหลายหม้องอยู่ครับ เพื่อมันสิบกกระโดนเนาะพี่น้องเนาะได้รับความเสียหายหลายอยู่ทั้งโรงพยาบาลทั้งอนามัยทั้ง โอ้สถานที่ราชการก็หลายหมู่บ้านก็หลายครับได้รับความเสียหายหลายอยู่พี่น้องเอ้า พี่น้องเป็นตาย้านขนาด เวินวานเวินวานเลยครับ
สวัสดีครับ อ่าตอนนี้แอดอยู่ที่มัญจาคีรีนะครับผมพามาดูน้ำท่วมถนนเส้น อ่าหน้าโตโยต้ามัญจาคีรีนะครับ ระดับน้ำก็ยังสูงอยู่นะครับตอนนี้ แต่รถก็ผ่านสัญจรไปได้ครับ แต่ให้ขับช้าๆครับ
เบิ่งเอากันครับพี่น้อง เฮาบ่ถิ้มกันครับพี่น้อง โอ้ยเป็นอย่างดีครับ เบิ่งกันช่วยเหลือกันครับ มีหยังก็เบิ่งเอากัน เอาก็ให้เบิ่งภาพกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ภาพอะไรสไตล์อีสานก็ฝากไว้ส่ำ